ผมก็เลี้ยงมาดีที่สุดของผมแล้วนะครับ เท่าที่เท่าที่ควานคนหนึ่งจะทำทำได้นะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้นะครับกว่าจะแบบว่ามีแม่แม่พี่รู้จักนะครับ ทุกทุกท่านนะครับ รู้จักมาอยู่ดีๆถึงเป็นแบบนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนที่ถังกลับมาก็ไม่มีใครมาช่วยนะครับ โอ้ตอนนั้นที่พ่อไปตัดต้นไม้แล้วโดนไม้ดีด ดีดเข้าตาเข้าอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าโดนตาก็บอดอะไรอย่างนี้นะครับแม่แม่พี่พ่อก็ สู้นะครับแม่แม่พี่มาทั้งตาอย่างนั้นแหละนะครับ มา ดูแลถังอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่เห็นมีใครมาช่วยสักคนนะครับแต่เมื่อหลายๆ หุ้นนะครับ บอกว่า ตกลงกันที่สามล้านนะครับ เมื่อวานก็คุยกันผมก็คิดนะครับแม่แม่พี่คืนนอนคิดนะครับ นอนคิด คิดทั้งคืนนะครับแม่แม่พี่ว่าจะยังไงก็ตกลงตอนเช้ามาก็บอกว่าโอเค นะครับ บอกพ่อกับแม่ว่าถ้าสามล้านก็ สู้อยู่นะครับสู้อยู่ ผมก็จะไล่นะครับ เรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ของผมไปนะครับก็ถ่ายไปเหลือบ้างไม่เหลือบ้างก็ว่ากันไปนะครับ แต่พอมาวันนี้ก็เพิ่มอีกนะครับ ก็ตีไปสี่ล้านนะครับโห คือแค่สามล้านผมก็ว่าราคาสูงมากเลยนะครับแม่แม่พีครับผมก็อาจจะผมก็ไม่ได้ รวยอะไรขนาดนั้นนะครับแม่แม่พี่ไม่ได้รวยพอจะมีตังค์มาจ่ายสามล้านเลยนะครับ แต่นี้นะครับเพิ่มเป็นสี่ล้านอีกโห แม่ลูกเขาได้อยู่แล้วนะครับ ได้อยู่ได้อะไรแล้ว คือมีบ้านมีอะไรแล้วนะครับ คือเอาไปถ้าสมมติเอาไปทำงานหรือว่าเอาไป ทำช่องทำอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นที่พูดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะครับ ผมอะไรบอกว่าจะเอาไปทำช่องทำอะไร แต่พ่อนะครับ อยากให้ช้างอยู่ต้องจ่ายนะครับสี่ล้าน แต่ถ้าเห็นหุ้นนะครับ บอกว่า จะเอาช้างไป แต่พ่อบอกว่าถ้าเกิดจะเอาช้างไปราคาขนาดนี้แล้ว จะนี้โกนอะไรอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้หรอกนะครับ คือเอาช้างไปเฉยๆนะครับ ผมว่า คือมันไม่แฟร์หรือเปล่าครับ มันไม่แฟร์กันหรือเปล่า คือจะให้ช้างอยู่แต่ให้ผมออก ไปเอาช้างไปคือไม่คือ คือไม่ออกนะครับ ไม่ไม่พีครับ ไม่ออกให้พ่อ คือถ้าถังๆนะครับ ไม่ไม่พีครับถังๆก็อยู่สมมตินะครับสามล้าน คุณยายหนึ่งล้านนะครับโห ผมก็นี้นะครับ ต่อสักสามล้านได้ไหม คุณยายถังๆสัก สองล้านยายล้านหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแม่แม่พีผมก็จะสู้อยู่นะครับ สู้ไล่ จ่ายไปเรื่อยๆนะครับ จ่ายไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับพอเมื่อวานผมก็อู้โอเคนะครับแม่แม่พีครับ ผมก็ไปนอนคิดนะครับ กับพ่อควานคุยกับพ่อกับแม่นี่แหละนะครับ ว่าอู้ สามล้านก็ถือว่าแพงมากเหมือนกันนะครับแม่แม่พี่สามล้านถ้าเทียบไปนะครับ อายุ ช้างอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเทียบหลายๆอย่างไปก็ก็แพงเหมือนกันนะครับสามล้าน บอกเมื่อวานสามล้านแล้วบอกวันนี้อีกสี่ล้านห้าโตเป็นสี่ล้านนะครับโอ้โหแม่แม่พี่ครับ ผมไม่ไหวจริงๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะสู้นะครับ สู้ลองดูนะครับสักตั้งหนึ่ง อาจจะลงหลายๆอย่างนะครับผมก็ปรึกษา เอ่อท่านแล้วนะครับ หลายๆที่แล้วนะครับครับต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าขายตามราคาความเป็นจริงนะครับ คือผมก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับถ้าเกิดว่า แบบว่าเห็นแบบว่าพ้องต้องกันนะครับแบบว่าคนภายนอกเขามองเห็นว่าโอ้ราคาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ผมก็ไม่มีปัญหานะครับวันนี้มัน นี่นะครับถ้าตีตีไปนะครับไม่ไม่พี่ตกก็ตีนะครับสองเชือกสี่ล้านก็ตกเชือกละสองล้านนะครับ คือถ้าถังๆนะครับไม่ไม่พี่ครับถังๆก็อยู่สมมตินะครับสามล้านคุณยายหนึ่งล้านนะครับโอ้โห ผมก็นี้นะครับต่อสักสามล้านได้ไหม คุณยายถังๆสัก สองล้านยายล้านหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแม่แม่พี่ผมก็จะสู้อยู่นะครับสู้ไล่ จ่ายไปเรื่อยๆนะครับจ่ายไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับพอเมื่อวานผมก็โอเคนะครับแม่แม่พี่ครับ ผมก็ไปนอนคิดนะครับกับพ่อควานคุยกับพ่อกับแม่นี่แหละนะครับว่าโอ้ สามล้านก็ถือว่าแพงมากเหมือนกันนะครับแม่แม่พี่สามล้านถ้าเทียบไปนะครับอายุ ช้างอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเทียบหลายๆอย่างไปก็ก็แพงเหมือนกันนะครับสามล้าน แต่ก็นอนในเมื่อ หลายๆหุ้นนะครับบอกว่า ตกลงกันที่สามล้านนะครับเมื่อวานก็คุยกันผมก็คิดนะครับแม่แม่พี่คืนนอนคิดนะครับนอนคิด คิดทั้งคืนนะครับแม่แม่พี่ว่าจะยังไงก็ตกลงตอนเช้ามาก็บอกว่าโอเค นะครับบอกพ่อกับแม่ว่าถ้าสามล้านก็ สู้อยู่นะครับสู้อยู่ ผมก็จะไล่นะครับ เรื่อยๆอย่างนี้นะครับของผมไปนะครับก็จ่ายไปเหลือบ้างไม่เหลือบ้างก็ว่ากันไปนะครับ แต่พอมาวันนี้ก็เพิ่มอีกนะครับ ก็ตีไปสี่ล้านนะครับโหคือแค่สามล้านผมก็ว่าราคาสูงมากเลยนะครับแม่แม่พีครับผมก็อาจจะผมก็ไม่ได้ รวยอะไรขนาดนั้นนะครับแม่แม่พี่ไม่ได้รวยพอจะมีตังค์มาจ่ายสามล้านเลยนะครับ แต่นี้นะครับเพิ่มเป็นสี่ล้านอีกโห ผม แม่ลูกเขาได้อยู่แล้วนะครับได้อยู่ได้อะไรแล้วคือมีบ้านมีอะไรแล้วนะครับคือเอาไปถ้าสมมติเอาไปทำงานหรือว่าเอาไป ทำช่องทำอะไรอย่างนี้นะครับเป็นที่พูดนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดขึ้นมาเองนะครับผมอะไรบอกว่าจะเอาไปทำช่องทำอะไร แต่พ่อนะครับอยากให้ช้างอยู่ต้องจ่ายนะครับสี่ล้าน แต่ถ้าเห็นหุ้นนะครับบอกว่า จะเอาช้างไปแต่พ่อบอกว่าถ้าเกิดจะเอาช้างไปราคาขนาดนี้แล้วจะนี้โกนอะไรอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้หรอกนะครับคือเอาช้างไปเฉยๆนะครับผมว่า คือมันไม่แฟร์หรือเปล่าครับ มันไม่แฟร์กันหรือเปล่าคือจะให้ช้างอยู่แต่ให้ผมออก ไปเอาช้างไปคือไม่คือ คือไม่ออกนะครับไม่ไม่พี่ครับไม่ออกให้พ่อแล้วก็อะไรนะครับบอกว่าโอ้โหเอาผมซื้อไปเลยสี่ล้านได้ปีหนึ่งปีหนึ่งปีเป็นสองสามล้าน โอ้โหแม่แม่พี่ครับผม โอ้โหถ้าได้ขนาดนั้นนะครับแม่แม่พี่ครับ คือแต่สามล้านนี่ผมก็ว่าแพงมากแล้วนะครับแม่แม่พี่ก็ผมเอาตรงๆผมไม่รู้จะเอาที่ไหนมาให้แล้วนะครับแม่แม่พี่ผมก็ยัง จะสู้ว่าจะยืมว่าจะอะไรก็ค่อยจ่ายไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมว่าสี่ล้านมันหนักเกิน ก็คือไม่มีใครเข้าข้างพ่อควานเลยนะครับบอกว่าขอสามล้านได้ไหมแม่ลูกอยู่ด้วยกัน ไปอนาคตพี่น้องก็ทะเลาะกันอีกอะไรอย่างนี้นะครับแม่แม่พี่ทะเลาะกันอีกถ้าไม่ได้สี่ล้านก็ เตรียมตัวนะครับเห็นว่าไปทำรั้วทำอะไรไว้แล้วนะครับคือเตรียมตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เตรียมตั้งแต่แรกแล้ว ทำรั้วทำอะไรเตรียมเอาไปแล้ว หรือยังไงก็ลองสู้เต็มที่นะครับผมก็เลี้ยงเข้ามาดีอย่างดีแล้วนะครับอย่างน้อยก็ ถ้าเกิดว่าไป <coughs> ถ้าเกิดเราสู้สุดๆแล้วยังไงผ่านไม่ได้ยังไงนะครับขอให้แบบว่าผมก็เลี้ยงมาดีที่สุดของผมแล้วนะครับ เท่าที่เท่าที่ควานคนอื่นจะทำทำได้นะครับ ผมเลี้ยงมาดีที่สุดแล้วนะครับ เหมือนคุณยายอย่างนี้นะครับแม่แม่พี่ครับพ่อควานนะครับเป็นคนบอก ให้กลับมาอยู่บ้านยายอายุเยอะแล้ว ให้กลับมาอยู่บ้านทางถังเขาก็มีบ้านมีอะไรนะครับให้มาอยู่ด้วยกัน ยายแก่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับแม่แม่พี่ให้มาอยู่ก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงแม่เป็นห่วงแม่ทางถัง ให้แม่ลูกอยู่ด้วยกัน ให้แม่ลูกมาอยู่ด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันอย่างนี้ เพราะว่ายายแกอายุเยอะแล้วเดินไม่ไหวอะไรแล้วนะครับมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับ บอกให้มาอยู่นะครับยายก็มาอยู่นะครับยายกลับมาอยู่ด้วยกัน ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะนะครับแม่แม่พี่เดี๋ยวลองสู้ให้ถึงที่สุดดูนะครับสู้ให้ถึงที่สุดดู ถ้าเกิดว่า เนาะนะครับทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าเรามีบุญวาสนาอะไรด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ได้อยู่ด้วยกัน